Hi สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่าห้องกองการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีอยู่ตรงไหนกันแน่ เราจะเริ่มจากหน้าป้ายศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะ ให้ทุกคนเดินไปอีกนิดก็จะเจอกับป้อมยามทางเข้าศาลากลางสำหรับท่านใดที่มากับรถยนต์ให้ขับตรงไปตามเส้นทางได้เลยค่ะ และส่วนท่านใดที่มากับมอเตอร์ไซค์นะคะ ให้เลี้ยวขวาจอดใต้ต้นไม้ นั้นให้ทุกคนเดินตรงไป ก็จะเจอกับป้อมยามหน้าที่ว่าการอำเภอเลี้ยวซ้ายและเดินตรงไปหน้าที่ว่าการอำเภอได้เลยค่ะ เดินไปอีกนิดก็จะเจอกับร้านคาเฟ่ชื่อว่าบานาน่าคาเฟ่และให้ทุกคนเดินตรงไปเลย ก็จะเจอกับจุดสังเกตคือป้ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี เดินไปก็จะเจอกับทางแยกให้ทุกคนเลี้ยวขวา พอเดินตรงไปสุดทางจะเห็นทางขึ้นและทางลง ให้ทุกคนเดินลง ก็จะเจอกับห้อง One Stop Service หรือศูนย์ประชาสัมพันธ์อบจ เดินตรงไปอีกนิด ถึงแล้วค่ะ ห้องกองการเจ้าหน้าที่
เรามาทำความรู้จักกันว่ากองการเจ้าหน้าที่ทำอะไรบ้างและมีกันกี่ฝ่าย ไปกันเลย
ค่ะ ดิฉันนางสาววันดีบูรณะ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่นักบริหารงานระดับกลาง กองการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี มีผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่นักบริหารงานระดับกลาง เป็นผู้บังคับบัญชาระดับกองและรับผิดชอบในการปฏิบัติงานราชการของกองการเจ้าหน้าที่ แบ่งส่วนราชการออกเป็น 3 ฝ่ายคือ 1. ฝ่ายสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง 2. ฝ่ายบุคลากรทางการศึกษา 3. ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ซึ่งทั้งหมดเป็นงานประจำ เป็นงานบริหารบุคคลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางไซนูนีเวเฮงนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง ในส่วนของฝ่ายสรรหาและบรรจุแต่งตั้งนะคะ มีภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ งานการบรรจุแต่งตั้ง งานการจัดทำแผนอัตรากำลัง งานการสอบคัดเลือกเพื่อเปลี่ยนสายงานก็คือประเภททั่วไป ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานประเภทวิชาการ งานการสอบคัดเลือกกรณีที่มีเหตุพิเศษที่ไม่จำเป็นต้องสอบแข่งขัน งานการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหาร งานการสรรหาพนักงานจ้าง และก็การคีย์ประวัติในระบบ IHR และการคีย์สิทธิ์ข้อมูลการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล ก็คือของข้าราชการทุกคนในอบจก็รับถ่ายโอนมาตั้งแต่วันที่ 2 ตุลา65ก็รับมาทั้งสิ้น 32 รกสตก็รับโอนมาครั้งที่ 2 ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาปี 66 ก็รับถ่ายโอนมา 98 แห่ง ก็ทั้งสิ้นก็ทั้งหมด 130 แห่งค่ะสำหรับงานของฝ่ายสรรหาและบรรจุแต่งตั้งก็จะมีประมาณคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงศิริกาญจน์ ชุมทอง ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการค่ะ มีหน้าที่การย้าย การโอนข้าราชการครู การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครู การเลื่อนเงินเดือน การประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะข้าราชการครู งานการขอพระราชทานเครื่องราช งานจัดทำ ควบคุม ตรวจสอบ แก้ไขบันทึกข้อมูล ทะเบียนประวัติข้าราชการครู งานระบบสารสนเทศข้อมูลบุคลากรท้องถิ่นแห่งชาติ เกี่ยวกับระบบกพ.7 ข้าราชการครู งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย สำหรับโรงเรียนในสังกัดของอบจนะคะก็มี2โรงเรียนค่ะ คือโรงเรียนบ้านเขาตูมกับโรงเรียนบ้านตะบิงตีงีค่ะสำหรับงานฝ่ายบุคลากรทางการศึกษาคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณกิตาบัวหลวงนะคะหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ซึ่งในภายในฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือจะมีในส่วนของภาระงาน การประเมินผลการปฏิบัติงาน การเลื่อนขั้นเงินเดือนเพิ่มค่าจ้างค่าตอบแทนเครื่องราชอิสริยาภรณ์การมาปฏิบัติราชการ งานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะคะลำดับต่อไปจะเป็นในส่วนของจะเป็นงานแผนพัฒนาท้องถิ่น 5 ปี พัฒนาบุคลากร 3 ปี แผนดำเนินงาน ประเมิน LPA หรือปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะว่าการประเมินประสิทธิภาพงานวินัยและก็ดำเนินการทางวินัยการค่าเช่าบ้านและ IPA อันนี้จะเป็นในส่วนของการประเมินคุณธรรมจริยธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐก็เป็นเรื่องของโครงการฝึกอบรมศึกษาดูงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็โครงการฝึกอบรมประสิทธิภาพการแล้วก็งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ